มาเดอ้อกินกุ้งดดงซีอวเห็ดเองจ้าเห็ดเอ,งเ,อง,เงเป็นอย่างเสียงไปอย่างจะเป็นอย่างเขาโอ้เสียงอยากตัวเล,ละ,ละ,อ,อ,ละอันนี้เป็นกุ้งโดงค่ะเห็ดเองเหลือห้าตัวเห็ดไว้หลายมือลวแหละแต่ก็กินไปกินไปโซงหฮบล่ะอันนี้เลยห้าตัวเหลือห้าตัวแล้วเขาก็ชิมากินกินในโดงบ่ใส่เข้าถ้าคนเกาหลีเขาชิมกินจสเข้าเลยแต่เขาคู้สึกว่ามันเป็น ยังไงบุเลเ่ถ้ากินใส่ต่ำหรือว่าต้มใส่หมี่ไปสิก็โอเคอยู่เออแต่ว่าอันนี้มันเป็นกุ้งกุ้งดองเขาจะมากักกินใส่กับเา้าาแต่ว่าขางพ่อใส่เขาเขาจิ้มมากินแบบนี้เขามีน้ำจิม้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเองภาพกุ้งดองตัวงไงเด้พวกเจ้าจม่กอุ้ยตัวหญ่เนไงเตอบเลอันนี้มันเป็นกุ้งกุ้งลายเสือมอั้งนั่นแหละเขามากินดีกว่ายากน้ำลายแตก บ่เค็มเพราะว่าน้ำโดองค่ะนะ่ะเหากำหนดเองได้ว่าจีเฮดให้มันเค็มให้มันหวานอันนี้นบรบุกเค็มมันก็เค็มอยู่แต่ว่ามันออกเค็มเค็มนัวค่ะนะ่ะเพราะว่าค่าอยลักเอาไปน,น,าน,นัวสันิดนึงปกติเข้าบริเป็นนวัวแต่แต่ว่าเขาคัดความนัวไปได้มันต้องใส่ ใส่เป็นน้อยอีหนึ่งน้อยหนึงห่งเลยครัต้นต้มน้ำนะโคตรหอมเลยน้ำนะต้มน้ำดองนี่นะน้ำดอจอีว หวานกุ้งเนี่ยหวานหวานอันแกงหวัวเน่ยบุ๊มแม่เนี่ยมันเซ็บ จะปเอาเขามาใส่กินให้เบิ้งนี่แปลเขามาละซ้ำนี่แหละต้องกินหลายกเข้าเข้าแรงนึงด้่ยกันมันเพชแต่อนนี้เพชอยู่เลยเผไ,หนหนนเไดน้อยนึงบเลเพ็รายดอกน้อยนึงน้อยน้อยเขาจะมากินกับข้าวกินกับข้าวให้เบิ้งแซ่บได้ซุ่มเจา้าคนเกาหลีเขาเจ้ากินกับข้าวแบบนี้แหละแต่ว่าข้าวนะาบลื้อ กินกับแจ้วอ้โอ้ยสุดโอเดลยังมาปากว่ะโอ้ยพูดไปอย่างนกนกกินไม่มีแหละอือครับ กินกับเขาก็แซ่บกินกับเจ้วก็แซ่บเอ,อ,อ้โ <c> ห <oughs> ทุเรศบางกี <c oughs> แซ่บไหม,มนกเพ็ดกระเฮียมตอนคิดออค่อยใส่นกเพ็ด ละเียมแล้วก็วหอมไงหวางไชมันหอมตืมกันใชป้าห้าตัวเรา อิม่มฮะตัว,วน,วน,วนี้เมนนโบอิม่มเลยอิ่มมากินเขาใส่อีกแห้องอิม่มอืมดองบอกเค็มมากอ๋อ,อวันว่เาเขาบริเวใส่ซีอิ๊วหลายเลย บไปลองเห็ดบเงดึกถ้าพูดอยากกินคำนี้ให้เบิ้งว่าสิไปล้ว,ลวไม่เพิงว่าปิดคิดแต่ว่าจะไปกินรังกองตอ่อ